จะมาเจอข่าวร้ายอีก พี่น้องเจอข่าวร้าย โอ้ยจะเอาอีตุ้งติ้งขึ้นมาโอ้ยสมอง ประเทศไทยนี่มันก็รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วเหรอฮะ การศึกษาอะไรความรู้คนไทยคนเก่งมีเยอะแยะ อืม จะเอาจะเอาอีตุ้งติ้งเนี่ยนะ โอ้ประเทศไทย สงสารประเทศไทย สงสารประชาชน หมด เบิดคำสิเว้า
ประชาชนโวยครับ มันไม่มีคนดีกว่านี้แล้วเหรอนะ โอ้ยเพิ่งดีใจเป็นหยกว่าเศรษฐามันพ้นเก้าอี้ นะโอ้ประเทศไทยวันวันพันกว่าเรื่องนะครับก็จะเอาตุ้งติ้งมาเป็นนายกอีกโอ้ย หมดคนดีแล้วเหรอประเทศนี้นะหมดคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วเหรอประเทศนี้ นะคันที่คนที่มันฉลาดที่มันเก่งๆกับอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันไม่มีแล้วหรือไงวะ เออนะครับไปโหวตเลือกมันเนี่ยนะเออ นะมันก็ต้องต้องโหวตเลือกเพราะเขาเกรงใจ <coughs> เกรงใจทักษิณ นะมันก็ต้องเป็นไปตามเขาเรียกว่าตามสเต็ป นะครับเออก็ต้องเป็นไปตามครรลองคองธรรมของกติกาที่เขาตั้งไว้ เขาส่งอุ๊งอิ๊งมาเป็นแคนดิเดตแล้วก็ต้องเลือกอุ๊งอิ๊งใช่ไหม จะให้ไปเลือกคนอื่นก็ก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อไทยเสียงเขาเยอะกว่า เออก็ต้องเป็นไปตามกติกาเป็นไปตามสเต็ป นะครับถามว่าคนดีๆกว่าอุ๊งอิ๊งมีไหมมีเยอะแยะมากประเทศไทยเรา ด็อกเตอร์กี่พันกี่หมื่นคนนะประเทศไทยเรา ใช่ไหม เออ นะครับสารพัดด็อกเตอร์เต็มประเทศประเทศไทยเนี่ยด็อกเตอร์เต็มประเทศนะ <laughs> ใช่ไหมเออหรือแม้แต่คนที่ไม่เป็นด็อกเตอร์ก็เก่งเยอะแยะ นะครับแต่เขาไม่มีบุญวาสนาพอที่มันเป็นเล่นการเมืองไง นะไม่มีบุญวาสนาพอที่ จะมาเป็นลูกทักษิณไง แต่ทักลูกทักษิณนี่มีบุญนะ ได้เป็นนายกนะครับแต่นายกเบอร์สิบสามหมายเลขสิบสามคนที่สิบสามเนี่ย ไอ้คนที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มันเลขอาถรรพ์นะเขาว่างั้นเพราะสามสิบเอ็ดกับสิบสามนี่มันเป็นเลขอาถรรพ์ของฝรั่ง เออ นะฉะนั้นไม่รู้จะดูอยู่ได้นานหรือเปล่าไม่รู้เพราะเดี๋ยวจะโดนร้องเรียนจริยธรรมสนามกอล์ฟอัลพายโดนร้องเรียนเรื่องครอบงำพรรคเนี่ยใช่ไหม เออ นะครับบุญมีฮะบุญมีก็ให้เขาเป็นไปเถอะนะครับ เขาอยากให้เป็นก็ให้เป็นไป นะ แต่พรรคการเมืองพรรคอื่นก็พร้อมที่จะแทงข้างหลังแหละแอดมินว่า นะพร้อมที่จะโดดเรือหนีนะครับเออ นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นจะได้เป็นนานถ้า ครบเทอมหรือเปล่าก็ไม่รู้จะเป็นถึงปีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นะเผลอๆอาจจะยุบสภาก่อนก็ได้นะ เออนะครับมา เป็นสักปีหนึ่งโอเคอ่ะ เดี๋ยวอะไรค่อยๆว่ากันแล้วก็เดี๋ยวค่อยยุบสภาอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ เป็นรัฐบาลอาจจะไม่ไม่ระยะยาวอาจจะเป็นแบบ ระยะสั้นนะครับมาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรจัดการคดีพ่อให้ก่อนนะ มาดูแลเรื่องพ่อก่อนว่าพ่อจะโดนหนึ่งสองว่าเดี๋ยวต้องมานิรโทษกรรมอะไรซะก่อน อะไรอย่างเงี้ย นะครับเออถ้าไม่งั้นนี่เดี๋ยวพ่อจะติดคุกนะ เออฉะนั้นก็ต้องอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะครับ อืมนี่แหละนะก็อาจจะอยู่ไม่ยาวหรอกแอดมินว่าดูทรงแล้วนะ อยู่ไม่ยาว <coughs> นะ เออ เดี๋ยวก็ต้อง ยุบพรรคอะไรต่ออีกนะครับลุงตู่ก็อาจจะกลับมาแหละแอดมินว่านะดูทรงอย่างเงี้ยแล้วนะครับ เออ อาจจะเป็นนายกพระราชทานอ่ะ พอโดนยุบพรรคกันหมดก็อาจจะเป็นแบบลุงตู่นั่นแหละกลับมาดูแลบ้านเมืองต่อทีนี้ก็ลุงตู่ยาวเลยทีเนี้ย เออทีนี้ก็อย่ามาไล่ลุงตู่อีกนะไม่เอานะ เออไอ้พวกด้อมส้มไม่เห็นมึงจะออกมาไล่อุ๊งอิ๊งเลยวะ นะม็อบไปไหนหมดแล้ววะตอนนี้ นะโอ้โห นะครับไปว่าลุงตู่นี่สืบทอดอำนาจนะ เนี่ย อุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่สืบทอดเลยนะ เออม็อบหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ช่วงนี้ <laughs> แต่ถ้าลุงตู่มานี่ม็อบมานะไม่รู้เป็นอะไรนะครับม็อบนี่มันชอบลุงตู่เหลือเกินนะม็อบเนี่ยนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ